สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมเช่นเคยแอดมินเจครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวขายรหัส ROV เป็น ไอ ดี ที่ หนึ่งพันห้าสิบแปด ในราคาแค่เพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทครับ กับรหัสที่มีประวัติการเติม สองแสน กว่าบาท เพราะว่าสกินตำนานเนี่ย ไอ ดี นี้มีแทบจะครบทุกตัวเลยครับ คือเยอะมากๆที่สำคัญเซตหลักๆที่มีการ collab ระหว่าง ROV กับการ์ตูนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอุลตร้าแมน บลีช Sword Art ทั้งเวอร์ชันที่หนึ่งและเวอร์ชันที่สอง คือ ไอ ดี นี้มีครบหมดทุกอย่างที่ผมพูด ดังนั้นการซื้อ ไอ ดี นี้ไปเรียกได้ว่าประหยัดเงินที่คุณไม่ต้องไปรอกิจกรรม ไม่ต้องไปรอส่งเองเนี่ย ไปได้ระยะยาวเลยครับ ทั้งหมดทั้งมวลใน ไอ ดี นี้จะมีอะไรบ้างไปดูกันอย่างละเอียดพร้อมกัน ตอนนี้เลยครับ เบื้องต้นครับ รหัสนี้ Rank Conqueror นะครับ ฮีโร่มีครบทุกตัว หนึ่งร้อยแปด ตัว สกิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า สกินนะครับ ในด้านข้อมูลสถิติเบื้องต้นก็ประมาณนี้ win rate อัตราชนะเลเวล กรอบโปรไฟล์นะฮะ ฮีโร่หลักๆที่รหัสนี้นิยมเล่นมีเรียวมะ ลิเลียนา เทวนา ซูเปอร์แมน ไวโอ บาลดัม เทน สลิม และก็ตัวละครอื่นๆอีกมากมายเลยครับ เราเอาเป็นว่าเราดูคร่าวๆก็แล้วกันนะ ข้อมูลสถิติการเล่นมีสกอร์ เอ็ม วี พี Legendary Pentakill ตามนี้ ส่วนโหมดการเล่นจัดอันดับ Grand Battle และโหมดอื่นๆ ตามนี้ครับ อ่า ประมาณนี้นะฮะ คร่าวๆ โอเค ข้อมูลสถิติเบื้องต้นได้พบได้เจอได้เห็นกันไปหมดแล้ว ต่อกันที่ฮีโร่และสกิน ฮีโร่ในใน ไอ ดี นี้พูดสั้นๆเลยครับ คือครบทั้งเกมและเหรียญในเกมเนี่ยก็เพียงพอที่จะซื้อฮีโร่ใหม่ๆในอนาคตได้อีก สองถึงสาม ตัว นั่นแปลว่า ไอ ดี นี้ฮีโร่ครบและครบต่อไปได้อีก หนึ่งถึงสอง gen เลยครับ ถัดมาเป็นในส่วนของสกินที่มีจำนวนสูงถึง สามร้อยเจ็ดสิบสี่ สกินคือมันเยอะมาก ดังนั้นผมรีวิวไม่หมดแน่ เอาเป็นว่าผมจะไล่ตั้งตัวแรกที่มีลงไปจนถึงตัวล่างสุดนะครับ และก็จะพูดถึงเฉพาะสกิน rare บางตัวนะ อ่ะ เบื้องต้นมี Miracle skin ยอ Celestial Marksman ร่างยอนมังกรทองนะครับ และที่สำคัญในส่วนของสกินคิริโตะอาซึนะ ไอดีนี้มีทั้งสี่ทั้ง สี่ ตัวและ สอง เวอร์ชัน Butterfly เนี่ยจะเห็นได้ว่ามีทั้ง สอง ร่างเลย แล้วก็มีคิริโตะทั้ง สอง ร่างเช่นเดียวกัน ซึ่งผมเคยทำคลิปสุ่มทั้ง สี่ สกินนี้หมดไปทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น บาทกว่าๆถึงจะได้ทั้ง สี่ สกิน นั่นแปลว่าถ้าคุณไปเติมเองแค่เฉพาะ สี่ ตัวนี้ก็หมื่นหนึ่งแล้วฮะ การที่ซื้อ ไอ ดี นี้ไปในราคานี้และได้ สี่ สกินนี้ชัวร์ๆก็แทบจะประหยัดไปได้อีกหมื่นหนึ่งอ่ะ ถัดมายังมียอนนักเรียน limited ของยอนนะครับ limited ของวูคอง และสกินวาเลอร์พาสสกิน legend ต่างๆ มากมายนะครับ Legend แบทแมน Legend ฟลอเรนติโน Legend ซินิสเทียนะครับ สกินในส่ง Evo นะ Butterfly Level สี่ และนาคอส Level ห้า ครับ คือเรียกได้ว่าจะตันอยู่แล้วในส่วนของ Butterfly ถ้า Butterfly ตันก็คือตันเหมือนนาคอสเลย และก็มีในส่วน Last มวยไทยนะครับ Legend Skin ของอเลสเตอร์ ลินดิส แอสทริด เกรกนะครับซูก้าเฟนิกโจ๊กเกอร์แล้วก็สงการทูเรนก็มีสกินอีโวของฟูคองเนี่ยนะครับอยู่ที่เลเวลสองนะครับ Ultimate Skin กับ Legend Skin อีกจำนวนมากครับ Ultimate ของไอริซากุระฟูบุกิไอริ Limited อย่างวิกเกนเบรดก็มีด้วย Garena World สองพันสิบเก้า ก็มีครับ Legend Skin ต่างๆกับ Ultimate Skin ต่างๆ อีกค่อนข้างเยอะใครดูไม่ทันแนะนำให้stop ภาพนะครับ มาหลอดหุ่นยนต์มีครับ Legend Superman Legend เท Legend ทาราทั้ง สอง skin Ultimate Skin ของคริซี่ครับ Valentine Skin ของ Roxy และก็ skin ถัดจากนี้ไปเนี่ยจะเป็น Limited กับ Valor Pass และก็ skin season ต่างๆ อ้าวลองดูฮะ มี Miracle Skin ของเซลฟิตครับ เลื่อนลงมาเราจะเจอกับ skin ที่ไม่คลิกให้ดูไม่ได้ครับ นั่นคือ Blight Toshiro Hitsugaya skin หัวหน้าหน่วยที่ สิบ ในตระกูล RVX Bleach นะครับ ซึ่งเป็น skin ที่เรียกได้ว่าหายากที่สุดในเกม ROV ยิ่งกว่าไอริปายิ่งกว่าตัวอื่นเลยครับ เพราะเป็น skin ที่ไม่มีที่สิ้นสุดสุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ บางคนเป็นหมื่นยังไม่ได้ก็มีครับ ดังนั้นการซื้อไอดีนี้ไปและได้ skin นี้ไปด้วยเนี่ย คุ้มกว่าการไปเติมเองหลายเท่าครับ และที่สำคัญ Bleach ครบทุกตัวเดี๋ยวไล่ไปก็จะเจอเรื่อยๆนะฮะอ่ะมี เค เอฟ ซี โอมาที่รอการ collab อย่างยิ่งใหญ่เท่านั้นถึงจะกลับมา มี skin Miracle ของลิเลียนาครับ Mythical Skin อย่าง Butterfly The Phoenix skin Butterfly ที่เรียกได้ว่าหายากแทบจะที่สุดแล้วอ่ะผมยกให้ในส่งอาซึนะกับอาอาซึนะทั้งเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันสอง ใน Sword Art เป็นที่ หนึ่ง นะ รองลงมาก็จะเป็น Butterfly นี่แหละนะครับร่าง The Phoenix อ่าได้ไปด้วยเป็น Mythical Skin นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมามี Limited กับ Valor Pass Skin แล้วก็ครบรอบ หนึ่ง ปีอย่าง Y O Cooler Blast Limited Darcy Interstellar Conceal นะครับ skin Snow Festival และ skin เทศกาลวาเลนไทน์ต่างๆ นะครับอุลตร้าแมนฟลอเรนติโนมีครับ แล้วก็มีในส่วน Richter Space Ronin ร่างอวกาศ Valor Pass Skin อย่าง Q Len Imperial Blade Master ก็มีครับ และ Y O เนี่ย skin ตำนานอย่าง Esteem Y O มี และมี skin ที่เรียกได้ว่าสวยและหายากมาก ๆ ของ Y O แทบจะเป็นที่สุดแล้ว นั่นคือ Y O Dimension Breaker หรือ Y O Anime ไอ ดี นี้มีให้ครับ และเลื่อนลงมาก็จะเจอ Miracle Skin Violet แต่งงาน Wedding Day นะครับ มี เอ ไอ ซี สองพันสิบเก้า ของ Van นะครับ Limited ของ Mortos รวมถึง Ultimate Skin อย่าง Real Ma Ultraman ซึ่งมีทั้ง Florentino แล้วยังมี Real Ma ด้วย ซึ่ง Real Ma เนี่ยต้องสุ่มนะครับ Florentino ได้ฟรีในช่วงกิจกรรม แต่ Real Ma ต้องสุ่ม ดังนั้น ไอ ดี นี้สุ่มให้ได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับ เลื่อนลงมาก็จะเจอกับ skin มูหลา skin ไอริต่างๆ ที่เป็น Limited ที่เป็น Valor Pass รวมถึงไฮยเตะมูนไลท์มูหลาดเซโรเลนอเวคเนนิ่งรวมถึง อาร์ วี เอ็กซ์ Bleach นะครับ อย่างเบียคุยะคุจิกิ ถ้าไบรท์คือที่ หนึ่ง ลองลงมาก็คือในส่วนคุจิกิเบียคุยะนี่แหละครับใน อาร์ วี เอ็กซ์ Bleach คือหายากลองลงมา ก็ได้ไปด้วยครับสำหรับเบียคุยะ ของมูหลาด และก็ในส่วนของเรียวมะเนี่ยยังมี Turning Swallow Strike สกินระดับ Miracle ของเรียวมะ หายากพอๆกับอุลตร้าแมน มีให้เลือกทั้งอุลตร้าแมนและร่างนี้เลยนะครับ และก็มีในส่วนของ Miracle Skin นาริยา เอ ซี สองพันสิบแปด ของนาคอสครับ และเลื่อนลงมาจะมี Limited กับ Supreme อีกมากมายครับ อ่ะ ลองดูครับ วาเลนไทน์ skin อย่างเอลสุแจ๊สเลเวอร์หายากมาก Limited ของมาลอดยุคแรกอย่างเดชวอร์มนะครับ มีฮาโลวีนของมาลอดด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเทลอนิเมะมีแล้ว ไวโออนิเมะก็ต้องมีด้วยนะครับ เนี่ยเอาผมพูดสลับกัน ไวโออนิเมะมีแล้วต้องมีเทลอนิเมะด้วยอ่านะครับ มีทั้งคู่นะฮะ ในส่วนของสอง skin นี้เนี่ยก็ตีตัวละ ห้าพัน ก็ได้ครับ ซึ่งซึ่งกิจกรรมถ้ามันมารอบหลังเนี่ยบางทีมันอาจจะ drop ง่ายขึ้น ก็อาจจะตัวละ สองพัน ถึง สามพัน บาท แต่ที่แน่ๆคือมันน้อยคนที่จะมีและมันหายากครับ ดังนั้นได้ไปด้วยถ้าคุณซื้อดีนี้ทั้ง ไวโอ และเทลเลยครับอ่ะเลื่อนลงมาจะเจอวาเลนไทน์ skin ต่างๆ และเทลนอกจากเทลอนิเมะยังมีเทลหุ่นยนต์ skin rare ระดับ Mythical ที่หายากโคตรๆเลยนะฮะ เอฟ อี อี เอ็กซ์ วัน Silver Wing ได้ไปด้วยครับ อ่ะมาชวนอะไรตอนนี้กำลังรีวิวเลยนะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆ จะเจอ skin Supreme นะครับ Snow Festival ของ Greg Esteem ของ Airi Sakura Fubuki Go Edition นะครับ แล้วก็ Mythical Skin อย่าง Turen Spellblade Master เรียกได้ว่าทูเรนกระบี่นั่นเองนะครับ ก็จะได้ไปด้วยนะ แล้วก็เลื่อนลงมามีอิจิโกะคุโรสกิด้วยนะครับ อาร์ วี เอ็กซ์ Bleach จาก Valor Pass Season ที่ ยี่สิบเจ็ด อันนี้ก็ทำการเติมได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับ เลื่อนลงมามี Esteem ของอารัม แล้วก็สุดท้ายด้วย Limited Sunny Gentleman ครับ โอ้โห เรียกได้ว่าปวดหัวเลยครับ เหนื่อยเลยนะฮะสำหรับการรีวิว นี่คือรีวิวคร่าวๆที่สุดแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวจะเลื่อนจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนตัวแรกเลยนะครับ อีกรอบหนึ่งลองดูนะครับ รอบนี้ใครดู skin ไม่ทันลอง stop ภาพนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าในส่วนคิริโตะอาซึนะ Sword Art เวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันสอง ครบหมดเลยนะครับ อาร์ วี เอ็กซ์ Bleach ไม่ว่าจะเป็น Bright มูหลานลิโป้และตัวจาก แอนเนตอย่างลินดิสมีหมด ในส่วนอุลตร้าแมนทั้งเรียวมะ และในส่วนของฟลอเรนติโนมีทั้งคู่ และในส่วนของเทลอนิเมะไวโออนิเมะก็มีทั้งคู่ครับ และ Mythical Skin Extreme Skin Limited Skin Ultimate Skin และ skin ระดับสูงอื่นๆอีกมากมายเนี่ยไอดีนี้อัดแน่นไว้เยอะมากๆ ซึ่งถ้านำมาเป็นเม็ดเงินมาวางให้ดูเนี่ย ยังไงก็เกิน สองแสน บาทครับ เพราะว่าเติมไปขนาดนี้เนี่ย โอ้โห แน่นอนครับว่าหมดกันไปเยอะมากๆ สามร้อยเจ็ดสิบห้า skin นะคุณ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ skin นะคุณคือเยอะจริงๆ และ Evo เนี่ยก็จะเวลห้าทั้งคู่แล้วนะครับ อ่ะ ดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยนะฮะ ถามว่าได้ไปในราคา สองหมื่นเก้าพัน บาท มันคุ้มไหม ก็ลองไปถามใจคุณดูแล้วกัน ว่าถ้าคุณเก็บเองเล่นเองกับมือ คุณต้องหมดเงินเยอะเท่าไหร่กว่าจะได้ของทั้งหมดตามคลิปนี้ อ่ะ โอเค นี่คือเบื้องต้นประมาณนี้แล้วกันสำหรับ skin ทั้งหมด สาม ร้อยเจ็ดสิบสี่ skin นะครับ ต่อกันที่ในหมวดของ rune ใน ไอ ดี นี้บ้างครับฮีโร่ skin จบไปแล้ว rune ใน ไอ ดี นี้ก็ไม่แพ้ในด้านของฮีโร่และ skin ครับ นั่นมันครบทั้งเกม ROV ครับ rune เลเวลสามเนี่ยจะสังเกตได้ว่าไม่มีอันไหนต่ำกว่า สิบ ชิ้นเลย นั่นแปลว่า rune ทั้งเกมนี้มีครบหมดและชิ้นส่วน rune เนี่ยในอนาคตเกิด Garena พิเลนทำ rune ใหม่ออกมา ชิ้นส่วน rune มันพอที่จะซื้อได้อีกไม่ต่ำจาก หนึ่งร้อย ชิ้นครับ คือมันเยอะมากครับ ดังนั้นจัดสรรตามสะดวกเลยครับอ่ะและถัดมาคือในส่วนของช่อง rune นะครับ ช่อง rune ใน ไอ ดี นี้เนี่ยก็มีจำนวนที่ สามสิบ ช่องตันเลยนะครับ จัดได้ตามสะดวกเลยจะเอาเป็นสาย tank สาย support roaming tank fighter เลือกกันตามสะดวก ชิ้นส่วน rune และเหรียญในเกมยังเหลือเยอะเพชรก็ยังเหลือเยอะครับ อ่ะ rune พูดกันแค่นี้เลยครับ คร่าวๆก็คือครบทุกอย่าง ถัดมาเป็นส่วนของคลังของรหัสนี้มีพวกเอฟเฟกต์ skill บัตรอัญเชิญนู่นนี่นั่นต่างๆ มากมายครับเอฟเฟกต์ warp เอฟเฟกต์เดินนู่นนี่นั่น ลูกแก้วสุ่มลอตเตอรี่ สามสิบแปด ครั้งนะครับ บัตรเปลี่ยนชื่อที่เหลือเยอะมากๆ เรียกได้ว่าเปลี่ยนเล่นยังได้เลย ใช้เพียง หก ใบในการเปลี่ยนเหลือทั้งหมด ห้าสิบเก้า ใบ นั่นแปลว่าซื้อ ไอ ดี นี้ปุ๊บ เปลี่ยนชื่อเล่นได้ไม่ต่ำจาก ห้าถึงหก ครั้งครับ เปลี่ยนได้ยาวๆครับ เลือกตามสบายเลย อ่ะ ที่เหลือก็จะเป็นไอเทมจีปาถะต่างๆ มีลูกแก้วในการ Supreme ที่เอาไว้แลก skin Supreme อีกทีหนึ่งลูกแก้วคริสตัลแดงนะครับ อีก สอง เม็ดด้วยที่ผมลืมแจ้งไปนะ เอาไปแลกได้เลยนะครับ ถ้ามี Supreme ตัวใหม่ๆเข้ามา ที่เหลือก็จะเป็นไอเทมจากกิจกรรมต่างๆ แล้วนะครับ ก็จะอยู่จะไปจะเก็บไว้ใช้หรือจะขายทิ้ง แล้วแต่คุณผู้ชมที่ซื้อ ไอ ดี นี้ไปแล้วกัน โอเคครับคุณผู้ชม rank ไปปัจจุบันของ ไอ ดี นี้ก็จะอยู่ที่ระดับอะไร อ่ะ Conqueror โห สี่สิบสอง ดาวครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่จะดูมาจนถึงตอนนี้แล้วก็จะเป็นของคุณในราคานี้เลยครับสำหรับ ไอ ดี ที่ หนึ่งพันห้าสิบแปด สองหมื่นเก้าพัน บาทจะได้ทุกอย่างที่ได้ดูในคลิปนี้ไปเลย ไม่ว่าจะเป็นเทลอนิเมะ ไวโออนิเมะ ไบรท์โทชิโร่ มูหลาด เบียคุยะ คือได้ทั้งหมดเลยนะครับ คือเอาไปเลยในราคานี้นะครับ จะได้ทุกอย่างเลย ซึ่งข้อมูลใน ไอ ดี นี้ หัวจะรดเท้าสามารถแก้เป็นข้อมูลคุณได้หมด ดังนั้นซื้อไปไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยจะโดนแฮ็กหรือเปล่า เฮ้ยบางอย่างมันแก้ไม่ได้อะครับ ทุกอย่างส่งมอบให้คุณได้ทั้งหมด ดังนั้นผมเชี่ยวชาญอยู่แล้วครับ ผมขายมาเป็นพัน ไอ ดี ดังนั้นปลอดภัยแน่นอน ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจอยากซื้อ ไอ ดี นี้แล้วก็นะครับ inbox มาได้เลยที่แฟนเพจ Jay Termgame นะครับ ลิงก์แฟนเพจผมจะแนบไว้ให้ด้านใต้คลิปนี้ ยังไงก็สามารถ inbox มาสั่งซื้อกับเราได้เลยนะครับ ก็ขอจบการรีวิวรหัส ROV ไอ ดี ที่ หนึ่งพันห้าสิบแปด ไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ